ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยแล้วจากนั้นจนตื่นขึ้นมาจนตอนเนี้ยไม่รู้เลยมันเป็นยังไงกับการเจ็บของที่เราเคยได้ยิน
10 ล้อทับคุณพี่มีไหม
ไม่มีซาเล้งยังไม่มีจักรยานก็ไม่เจอ
ซาเล้งยังหาไม่เจอเลยนะ10 ล้อทับไม่มีแน่นอนโอ้โหสวยมาก
มีความรู้สึกว่าโชคดีมากเพราะว่าเราเดินทางมาจากฝรั่งเศสแล้วทีนี้ เราก็กังวลเรื่องว่าเฮ้ยหลังจากผ่าใครจะดูแลเรา ทีแรกจะให้น้องมาจากร้อยเอ็ด เพราะเราก็กลัวเนาะเราจะเตรียมการทุกอย่าง สรุปแล้วเพื่อนบอกเดี๋ยวดูแลเองเดี๋ยวล้างแผลให้เองสรุปเราไม่ต้องทำอะไรไม่มีล้างแผล ไม่มีอะไรเลย บอกตรงนะคะผ่าตัดเสร็จกลับไปกินชาบูจนถึงเที่ยงคืนอ่ะ
นี่ เลิศไหม
อีก24 ชั่วโมงต้องกลับมาดูแผลเดินชิวเดินตุ๊ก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 มาคือแบบเพื่อนก็มาเยี่ยมเขาบอกไหนบอกไปทำหน้าอกก็ทำนี่ไง
อะไร
ก็เลยมีความรู้สึกว่าโชคดีมากที่แบบเราไม่คิดจะทำหน้าอกนะแต่มันก็บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะได้เจอที่นี่ความคิดจริงๆนะปกติเป็นคนไม่คิดจะเสริมหน้าอกเพราะเป็นคนมีหน้าอกแต่ว่ามันจะไม่มีเนินแต่วันนั้นอะเพราะว่าช่วงโควิดเนาะไปเปิดเฟซดูเอ้าอยู่ดีคลินิกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็ไปเห็นเขาเล่นกลวยอ่ะคุณหมอจำอ่ะเราบอกเขาเล่นอะไรอ่ะ
นี่
ถ้าเราไปจับได้นะเราจะมาบีบเสร็จหน้าอกเรา 3-4 ก้อนแล้วมันน่า
2 ก้อนพอคุณผู้ชม
แล้วจากนั้นก็ดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เจอน้องสองคนอ่ะจากนั้นก็ติดเลยตื่นขึ้นมาก็จะเปิดทิ้งไว้ให้น้องฮันเล่กับน้องอันคุยให้ฟัง อะไรไม่ทันก็มาปัดกลับพอได้มาทำจริงๆกลับมีความรู้สึกว่ามันสบายมันโอเคทุกอย่างที่เราคิดว่ามันจะลำบากมันจะหลังผ่าแต่ของเรามันไม่ใช่เรามาคนเดียวเรามาตั้งแต่ตรวจเลือดคนเดียวกลับไปคนเดียวอยู่บ้านเพื่อนเขาก็ชิวๆกับเราเราก็ปกติมาก ก็คงจะเป็นการที่ว่าเราเตรียมตัวด้วยสำคัญมากกับการเตรียมตัวพี่จะไม่เอาแอลกอฮอล์เข้าปากพี่เลยแล้วก็ไข่ขาว 6-7 ฟองเอาไปเลยแล้วก็พวกเนื้อไก่
โปรตีนเนาะ
พวกโปรตีนพวกเนี้ยอย่าไปเชื่อนะว่ากินแล้วแผลมันจะนูนไม่เกี่ยวเลย
กำลังหายเลย
แต่รู้สึกโชคดีมากที่มาเจอที่นี่
อืม
เพราะว่าเรื่องผ่าตัดเราได้ยินเรื่องทำหน้าอกมันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ
ใช่ อืม
ก็วันนั้นช่วง14
ดึงเลย
วันที่ไปสวนทุเรียนแล้วมันมีเนินอ่ะพี่ก็แบบลงตามเนินแล้วรู้สึกหน้าอกเรามันกรึ๊บกรึ๊บอย่างเงี้ยเอ้า คุณเขย่าเมื่อไหร่เนี่ยอะไรก็เลยให้เพื่อนให้มาจับ กระดุกกระดิกได้ด้วย แอบกระดุกกระดิกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ไหมปื้มมีความสุขแบบ
ชิลมากตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างไม่กลัวแล้วแม้คนกำลังจะทำ
เอาก็หาสิ
ใช่ก็
ไม่ต้องกลัว
หายกังวลแล้วอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมเสริมหน้าอก1 เดือนค่ะซิลิโคนเป็นตัวโมติว่า Silk Surface นะ375
สองสองสอง
ซีซี
เออ
แล้วคือดูดิดูเนินดิเนินไม่มีสะดุดขอบไม่มีสะดุดริ้วซิลิโคนเลยอะ
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมโอ้สวยมากสวยมากสวยมากเคสนี้เสริมกับคุณหมอจำนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกตขจรนั่นเองทุกคนเดี๋ยวให้พี่นิตยาทิ้งท้ายนิดนึงว่าทำไมต้องมาเสริมหน้าอกที่คิว
โอ้โห เออ โอ้โห อ่ะ
ฝีมือหรือเทคนิคทุกอย่างที่มันตรงกับเราที่เราแบบไม่มีเวลาพักเยอะอะไรเงี้ยก็เลยทำเราก็อยากสวยด้วยเนาะอะไรเงี้ยไม่รู้จะอธิบายไงคือดี
คือมันดีทุกอย่างแหละเนาะ
งาม